ถ้าถึงแผงกระถินแสดงว่าท่านเลยแล้วครับ
ใช่ครับผมสังเกตมีสติ๊กเกอร์ด้านล่างระวังของแท้นะครับ
ใช่ เอาท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ของสนามบางกอกได้แจ้งว่ารถของเสี่ยออสครับผมไม่พลาดเงียบแล้วฟัง เวลา
อยู่ที่
แปดจุดสาม
สุดยอดเลยอ่ะ ลองนึกภาพสิครับคุณผู้ชมความเร็วแบบนี้
ผมพูดตรงๆเป็นตัวแทนรถรถยนต์ดีเครื่องยนต์เบนซินครับ
เย็บอะไรอยู่ครับ
เครื่องยนต์เบนซินในประเทศไทยขอลาไปตายก่อนครับ
โอ้โห
เขาแข่งกันจะเป็นจะตาย
ไอ้บ้าทำได้ไงวะ